สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนค่ะพบกับ Baantiwa เช่นเคยค่ะวันนี้จะชวนเพื่อนๆมาทำถั่วแปบงาดำราดกะทิกันค่ะถั่วแปบสูตรนี้เป็นสูตรประยุกต์นะคะเราจะไม่ใช้วิธีการต้มเราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ วิธีทำจะแบ่งออกเป็น3ส่วนด้วยกันนะคะคือส่วนของไส้ขนมแป้งขนมและน้ำกะทิสำหรับราดเรามาทำไส้ขนมกันก่อน โดยการนำถั่วเขียวเลาะเปลือกที่นึ่งจนสุกและนิ่มขณะที่ยังร้อนจำนวน150กรัม มาใส่รวมกันกับมะพร้าวขูดเส้นที่นึ่งแล้วนะคะจำนวน50กรัมจากนั้นเติมความหวานด้วยน้ำตาลจำนวน30กรัมและเกลือนิดหน่อยค่ะแค่ปลายช้อนเล็กๆใส่ผสมรวมกันนะคะคนให้เข้ากันจนน้ำตาลละลาย มะพร้าวจะต้องนำไปนึ่งก่อนนะคะจะทำให้ขนมอยู่ได้นานและไม่เสียง่ายหรือเพื่อนๆจะใช้วิธีการนำส่วนผสมทั้งหมดใส่ในกระทะสำหรับกวน และกวนให้มะพร้าวสุกและส่วนผสมเข้ากันดีก็ได้เช่นกันค่ะ จากนั้นเรามาทำส่วนผสมของแป้งถั่วแปบงาดำกันต่อค่ะโดยการนำแป้งข้าวเหนียวจำนวน100กรัมผสมรวมกับแป้งมันสำปะหลังจำนวน20กรัมและงาดำคั่วบดละเอียดจำนวน20กรัมหรือตามความชอบจากนั้นเติมเกลือนิดหน่อยแค่ปลายช้อนเล็กๆและคนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันเล็กน้อยก่อนที่จะเติมน้ำเปล่าจำนวน200กรัมใส่รวมลงไปนะคะจากนั้นคนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันดีจนไม่เหลือฝุ่นแป้ง โดยการใช้ตะกร้อมือนะคะคนส่วนผสมจะเข้ากันได้ง่ายจากนั้นพักส่วนผสมไว้นะคะให้แป้งคลายตัว ในระหว่างนี้เรามาทำน้ำกะทิสำหรับราดกันค่ะโดยการนำน้ำเปล่าและกะทิใส่รวมกันในหม้อนะคะจำนวน300กรัมจากนั้นเติมความหวานด้วยน้ำตาลเล็กน้อยค่ะจำนวน20กรัมเติมเกลือนิดหน่อยแค่ปลายช้อนเล็กๆนะคะเพื่อเพิ่มความกลมกล่อมจากนั้นเติมแป้งข้าวเจ้าจำนวน20กรัมเพื่อให้ส่วนผสมของกะทิมีความข้นมากขึ้นค่ะ คนส่วนผสมให้เข้ากันดีจากนั้นนำหม้อขึ้นตั้งไฟเปิดไฟปานกลางกวนส่วนผสมไปเรื่อยๆแบบไม่หยุดค่ะจนกว่ากะทิจะเดือด จากนั้นยกหม้อออกจากเตาเราก็จะได้กะทิสำหรับราดแป้งขนมและไส้ขนมเรียบร้อยแล้วจากนั้นเรามาขึ้นรูปขนมถั่วแปบกันค่ะ วันนี้เราจะทำถั่วแปบโดยการใช้กระทะหลุมสำหรับทำไข่ดาว จากนั้นตั้งกระทะไฟอ่อนและฉีดสเปรย์น้ำเปล่าเพื่อลดอุณหภูมิจากนั้นตักส่วนผสมของแป้งลงไปในกระทะเล็กน้อย ปริมาณของแป้งตามความหนาบางที่ชอบค่ะจากนั้นโยกกระทะไปมาเพื่อให้แป้งกระจายกันจนทั่วกระทะ จากนั้นปิดฝาไว้สักครู่เพื่อให้ความร้อนระอุและแป้งสุกจนทั่ว จากนั้นตักส่วนผสมของไส้ขนมใส่ลงไปเล็กน้อย และประกบแป้งขนมปิดไส้ขนมให้มิดจากนั้นนำขนมออกมาพักใส่ภาชนะสำหรับเสิร์ฟได้เลยค่ะ แป้งขนมสูตรนี้เป็นสูตรเล็กๆนะคะ สามารถทำขนมได้ประมาณ 16-20 ชิ้นนะคะ ถ้าเพื่อนๆต้องการที่จะทำมาก สามารถเพิ่มปริมาณได้ตามสัดส่วนค่ะ หรือถ้าเราทำแป้งขนมปริมาณมากนะคะ ถ้าทำขนมไม่หมดนะคะ สามารถนำใส่ตู้เย็นช่องธรรมดานะคะ ได้ 1-2 วันค่ะ ก่อนที่นำมาใช้นะคะ เราก็คนให้ส่วนผสมของแป้งเข้ากันดี จากนั้นนำมาทำขนมได้เลยค่ะ วิธีการจัดเสิร์ฟถั่วแปบงาดำแบบประยุกต์ เราจะราดด้วยน้ำกะทิที่เราเตรียมไว้นะคะ จากนั้นโรยด้วยงาขาวคั่วที่คั่วจนหอม และจัดเสิร์ฟได้เลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ถั่วแปบงาดำแบบประยุกต์ราดด้วยน้ำกะทิ เพื่อนๆลองนำวิธีนี้ไปทำดูนะคะ ทำไม่ยากเลยค่ะ ทำได้ง่ายๆที่บ้านกันเลย ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชม ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆ และเพื่อเป็นกำลังใจให้ Baantiwa ได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ และพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ